อันกุศลอื่นใด ไม่เทียบด้วย ทำบุญช่วยทางด้านการศึกษา เป็นการสร้างคนดีมีปัญญา ล้ำเลิศกว่าการสร้าง อย่างอื่นใด โอกาสนี้ใครน้อมถวายด้วยความเคารพแด่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร ท่านเจ้าณอำเภอเมืองระยอง เจ้าว่าวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่เก้า เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่หนึ่งของระยอง พร้อมทั้งพิธีสงฆ์ในพิธี ขออนุญาตได้เชื้อเชิญถือว่าเป็นการเจริญน้ำใจไมตรีจิตมิตรภาพ แล้วก็เป็นการผนวกด้วยเนื้อนาบุญอันสำคัญยิ่งใหญ่ ท่านที่เคารพทุกท่านครับ พิธีวันนี้จัดอยู่ในหนึ่งของสี่พิธีของความเป็นไทย เราเรียกพิธีนี้ว่าเป็นพิธีทานพิธี ในคำว่าทานพิธีนั้นเรามักจะคุ้นกับการที่จะถวายสิ่งของเช่นสังฆทาน แด่พระสงฆ์องค์เณรเป็นต้น การจัดพิธีในการทอดกฐินก็ดีก็จัดอยู่ในประเภทของทานพิธีพระป่าก็เป็นส่วนหนึ่งของทานพิธี ซึ่งหนึ่งในสี่พิธีดังกล่าวนะครับซึ่งเรามีความเป็นกุศลพิธีบุญพิธีทานพิธีและก็คำว่าปกิณกพิธี อีกสักครู่หนึ่งนะครับพระสงฆ์ในพิธีห้ารูปจะได้มีเมตตาขึ้นประจำยังอาสน์สงฆ์ในการประกอบพิธี ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นขอบพระคุณในเนื้อนาบุญอันสำคัญยิ่งนะครับที่มีการประกอบพิธีสำคัญวันนี้นะครับตามที่ทางฝ่ายพิธีกรนะครับได้กล่าวรายละเอียดนะครับในส่วนต่างๆไปค่อนข้างสมบูรณ์เรียบร้อย ก็ขอได้ทบทวนว่าวันนี้เป็นการรวมพลังตั้งใจที่ดีงาม และก็ถือว่าเป็นงานที่ทำให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเป็นที่สำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งขออนุญาตได้นำเรียนครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้มีการจัดงานสำคัญ งานใหญ่ นะฮะเปิดพื้นที่ให้กับเด็กๆเยาวชนเปิดพื้นที่ให้กับครูบาอาจารย์ได้ทำงานตรงนี้อย่างมีคุณค่า ในการจัดงานสำคัญเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา งานมหกรรมวิชาการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ Best Practice นะครับ พร้อมทั้งรางวัลนะครับเพชรระยองวันปีการศึกษา สองพัน ร้อยหกสิบแปด นะฮะถือเป็นงานที่นะครับมีความเป็นมหกรรมทางด้านของวิชาการที่เป็นเลิศเป็นเอกเป็นหนึ่งและตรงนี้ก็คือเป็นการทำให้เกิดนะครับพลังของการขับเคลื่อนเรื่องของการวิชาการ นะมีการจัดเสวนานะฮะในรูปแบบรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นกับ Active Learning ประวัติศาสตร์เปลี่ยนอดีตให้มีชีวิตอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ได้เกิดประโยชน์นะฮะอย่างยิ่งเช่นกันมีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็ถือว่าระยองนั้นเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในขณะนี้ซึ่งจะมีการจัดงานต่างๆอีกสองปีนะฮะ Thailand Biennale ก็จะมีเกิดขึ้นที่ระยองตอนนี้มีอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วเช่นกัน นะครับขอบพระคุณนะครับและขอขอต้อนรับผู้ใหญ่หลายท่าน นะครับที่เดินทางมาถึงท่านอดีตผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมัยนั้นยังรวมมัธยมประถมอยู่นะครับนะฮะท่านอดีตผู้ในการเกษมบำเพ็ญทานถือเป็นผู้ที่ดีบุคคลทางด้านของการศึกษาในแวดวงของการศึกษาอีกท่านหนึ่งนะครับที่เดินทางมาถึงในช่วงนี้นะฮะนะครับใน นะครับระยะหลังแม้สุขภาพของท่านจะนะครับไม่แข็งแรงนักก็ตาม นะครับและก็ได้ นามาให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับนะท่านผอ.รองวิชัยบอกว่าเนี่ยนี่คือนะครับท่านผู้ในการเขตพื้นที่สมัยนั้นยังรวมอยู่นะฮะทั้งมัธยมและก็ประถมนะครับเป็นท่านแรกเลยนะฮะนะครับเป็นท่านแรกนะฮะ ใช่ใช่เรามีการปรับโครงสร้าง ผมจำได้แม่นเลยนะฮะสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบหกปรับโครงสร้างใหม่เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่อจากสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดท่านคงยังจำได้นะสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ยี่สิบสองปีเนาะยี่สิบสองปีแล้ว นะครับและหลังจากนั้นท่านผอ.เกษมบำเพ็ญทานท่านก็มารวมตำแหน่งตอนนั้นยังรวมอยู่ฮะมัธยมประถมยังรวมอยู่นะฮะนะครับซึ่งท่านก็ได้มารวมตำแหน่งที่นี่แล้วก็ได้บริหารงานเป็นนะครับผอ.บุกเบิกก็ว่าได้ในชุดแรกๆนะครับที่ทำงานเป็นแนวทางของทางท่านผู้ในการผอ.ต่อมาทำให้มีงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งด้วยนะครับ ทุกท่านที่เคารพครับที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงเรามีสิ่งที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุที่สำคัญนะครับมีพระพุทธลักษณะพิเศษนะครับคือนะฮะพระนะครับพุทธไสยาสน์ นะครับตะแคงซ้ายปกติตะแคงขวานี่ครับเรามีสิ่งหนึ่งพระอุโบสถที่มีความสำคัญของวัดป่าประดู่พระรามหลวงมีหน้าบันจั่วโบสถ์มีลายเถาลายไทยที่งดงามเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับนะฮะและที่สำคัญนะครับก็เรามีพระพุทธรูปที่เป็นนะครับหลักเป็นประธานสำคัญวันนี้พระพุทธระพีเพชรรัตน์พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะฮะซึ่งถือเป็นองค์ประธานพระประธานในพิธีวันนี้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญครับขออนุญาตได้ นะฮะเรียนทุกท่านว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณนะครับพระวชิรปัญญากรล่าสุดนั้นนะครับท่านได้รับการถวายรางวัลผู้มีคุณูปการต่อการสร้างสรรค์วรรณศิลป์ของชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อรางวัลนี้ว่ารางวัลวรรณศิลป์คุณากรกีรติคุณจากสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทย นี่คือรางวัลล่าสุดนะฮะแล้วก็สิ่งที่ท่านได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมายครับนะฮะสาวเสมาธรรมจักรก็ดีรางวัลวัฒนคุณากรก็ดีนะครับอีกหลากหลายรางวัลครับที่ผู้คุณท่านนะครับได้มีเมตตาและก็ได้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆไว้เป็นที่ประจักษ์มากมาย และก็ในงานสำคัญของจังหวัดก็ดีของทางคณะสงฆ์นะครับก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณในการนะครับใช้สถานที่การประกวดบรรยายธรรมก็ดีนะการประกวดเกี่ยวกับเรื่องของบทกลอนต่างๆนะครับการทำงานระดับสำคัญเกี่ยวกับสถาบันนะฮะศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณคณะกรรมการนะพระสงฆ์นะครับที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงตลอดมาเป็นต้นนะครับเพราะนั้นก็คือสิ่งที่เป็นคุณูปการสำคัญนะครับเอาละตอนนี้ก็คงจะถึงเวลาสำคัญที่จะเข้าสู่พิธีการดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับการทอดผ้าป่าสามัคคีวันนี้นะครับโดยเจตจำนงที่สำคัญนั้นนะครับเนื่องจากนะครับทางสำนักงานเขตที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งนั้นนะครับเรื่องของสถานที่ที่จะมีการปรับปรุงพัฒนานะเรื่องของนะครับห้องประชุมก็ดีนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับอย่างยิ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าปัจจัยบูชาที่ท่านได้ร่วมกันนะครับนะทำบุญในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการที่จะทำให้เกิดมีการพัฒนาในด้านต่างๆห้องประชุมของเขตพื้นที่ รวมทั้งเป็นสถานที่รองรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของครูผู้เรียนสถานศึกษาตลอดจนกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและสนับสนุนการบริหารจัดการภายในสำนักงานเขตเป็นต้นเพราะนั้นวันนี้เป็นพลังสามัคคีบุญที่เกิดขึ้นจากทุกองค์กรทุกหน่วยงานครับขอบคุณทั้งนะครับฝ่ายสงฆ์และทางฝ่ายคฤหัสถ์นะฮะ ซึ่งได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์อย่างสูงจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเมธีเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรท่านเจ้าวาดวัดป่าดู่พระรามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองประธานฝ่ายสงฆ์นะครับขอบพระคุณประธานฝ่ายฆราวาสคุณบรรณดาพิพัฒน์โนไทย และครอบครัวในตระกูลพิพัฒน์โนไทยนะครับมูลนิธิเอกพเนียงทองนะครับโดยคุณสมศักดิ์พเนียงทองวันนี้ท่านติดงานหลายงานนะครับถือเป็นบุคคลลำดับประเทศและก็ทำงานสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าหลายๆอย่างนะครับเคารพนะครับพระสงฆ์ในพิธี นะครับที่ได้นำโดยรับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรพระสงฆ์ในพิธีจำนวนห้ารูปจะได้มีเมตตาขึ้นประจำยังอาสน์สงฆ์เพื่อนำเข้าสู่พิธีการทานพิธีอันนี้มีคุณค่าต่อบรรดาผู้ศรัทธาประชาชนที่เคารพพบกันวันนี้นะครับด้วยความดีงามวันนี้พื้นที่แห่งความดีงามของวันอังคารนะครับในวันนี้จะได้เริ่มขึ้นในโอกาสนี้นะครับ ได้รับความเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์อย่างสูงจากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร ท่านเจ้าหน้าอำเภอเมืองระยองเจ้าวัดวัดป่าประดู่พระรามหลวง นะครับท่านเป็น พระสังฆาธิการของวัดป่าประดู่พระรามหลวงรูปที่เก้า เป็นเจ้าสำนักการปฏิบัติธรรมแห่งที่หนึ่งของระยองพร้อมทั้งพระสงฆ์ในพิธีนะครับที่มีเมตตาพระยำดาสงฆ์นะครับ ผู้ปฏิบัติพิธีสันติกรผู้ช่วยนะครับได้ปฏิบัติพิธีน้อมถวายน้ำปานะในโอกาสนี้ ขอเราทุกท่านทุกคนได้พร้อมน้อมตนมมือนะครับเปล่งวาจาสาธุน้อมไหว้พร้อมกันโอกาสนี้ครับพร้อมสาธุสาธุสาธุดีแล้วดีแล้วดีแล้ววันนี้มีคำที่บอกว่านะครับดี ไม่มีอะไรเกินคำด้วยคำนี้ที่มีคุณค่าของศรัทธาประชาชนนะครับคนของเราทุกท่านทุกคนในที่นี้ครับ ครับทุกท่านที่เคารพครับ และลำดับจากนี้ไป กระผมใคร่ขอนำเข้าสู่พิธีการนะครับทานพิธีสำคัญ ในการประกอบพิธีนะครับทอดผ้าป่าสามัคคี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง อันกุศลอื่นใดไม่เทียบด้วย ทำบุญช่วยทางด้านการศึกษา เป็นการสร้างคนดีมีปัญญา ล้ำเลิศฝ่าการสร้าง อย่างอื่นใด จากนี้ท่านประธานในพิธีซึ่งได้รับเกียรติจาก ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง ท่านชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์ จะได้นำผู้ร่วมพิธีทุกท่านประกอบพิธีประกอบด้วย จุดธูปเทียนปีหลวงเพื่อเข้าสู่พิธีการดังกล่าวกระผมขออนุญาตได้เชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้โปรดกรุณาลุกยืนขึ้นพร้อมกันโอกาสนี้ได้เชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองกรุณาให้เกียรติเป็นประธานประกอบพิธีตามลำดับดังนี้ขอบพระคุณมากครับ ขอเราท่านในพิธีทุกท่านได้พร้อมน้อมประนมมือน้อมน้อมแด่พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะอันเป็นสรณะที่ตั้งของเราชาวพุทธมามกะพร้อมกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ทุกท่านยังคงประนมมือไว้สักครู่ครับ พร้อมน้อมว่า ถึงนี้ไปเราร่วมกันเพื่อถวายพระรบเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาที่สุดมิได้พร้อมกันเพื่อพิธีทั้งหมดต้องถวายความเคารพ ประนมมือ น้อมว่า ลดมือลง เตรียมพร้อม ทั้งหมดตรงถวายความเคารพ ขอบคุณครับ กลับเชิญนั่งครับ ท่านผู้มีศรัทธาบุญหนุนนำทำประโยชน์ที่มีคุณค่าทุกท่านครับด้วยจิตศรัทธาที่เรามาร่วมพิธีวันนี้ จากนี้ไปเราจะร่วมกันเพื่อที่จะได้กล่าวคำรัตนาศีลห้า มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาชาปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกวินาสายปริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังพรูธมังคลัง
ตวานะเมตังสเมตาปทันตา อวิคิตจิตาปริตังปานันโต สักเคกาเมจารุเปคิริสิกรตเต จันตลิเกวิมาเน ทิเปราทิจกาเมตรุวนากาเน เกหวาทุมิเกนเต ภุมาจายันโตเทวาชลาทลาวิสเม ยะคคันทปนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจนัง สัทโวเมสุนันโต ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคั จามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัง
เป็นคน
ทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัง
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิโตเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ
ติสว่าง
คาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอาคาริโกเอหิปัส
สิโก
โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพ เวนโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สามเพียร
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยันติทัน
จัตตสา ติ ภาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุตัน
ตัง
เวเมขลังอุทิตโกลัสเสนมารันทานา
ทิธรรม
มวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ
เต
ชยมังคลานิมาลาทิเรกมปิโยทิตัสสะมรันติป สวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขา มเทติปุญญเกนะสุตัง
สหัน
ทังพระมังวิสุทธิสุติเมติปกาปิตานังญาณัง
กันเต
นาวิจินาจิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวันตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมั งคลาอัน
ทังคัน
ทายโยวานจโนทินาทิเนสระเตมทันเตียหิตวาน
นันเน
อวิวิดานิจุปันตวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย สุขปัตตาจเนตุขาปยาปัตตาจเน
พยาน
โสกปัตตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติเสติยาตานันตทัน
ตุสัน
ทายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตามุนตุขาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภราปตาปัจเจ
กานัน
จยังพลังอรหันตานันตเตเทนะลัง
ขัง
พันธามิสัพพโส มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพ
พปา
นินางบุเรตวาปารเมสัพพะปัตโตสัมโพธิโมตมัง
เอเตอันทังสัน
ยวันเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง ทิวันตันโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมัง
คะเล
อปลาจิตปาลังเกเสเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอากาปัตโตปโมตันติสุนัขตัง
สุมัง
คลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโต
สุเยน
ตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง
ปันทัน
กินังกตังกินั อนุกัมมังปณิทิเต มัทธังกินาปทังกินานิกตวานลปันตันเตปทัง ลปมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสทาโส ติ ภาวันตุเต
ในโอกาสนี้จะเป็นพิธีการในการที่จะได้กล่าวคำถวายพระป่าและสิ่งที่เป็นประวัติทั้งหลาย คณะขออนุญาตได้ความขอบพระคุณนะครับเรียนเชิญท่านประธานวิธีฝ่ายฆราวาสท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองท่านชนินันท์วงศ์ไตรรัตน์ได้ กล่าวคำถวายพระป่าเราจะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบและนะครับกล่าวคำถวายพระป่าตัวลำดับนี้พร้อมกันเรียนเชิญครับ
กล่าวไปด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูละจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิกันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
จะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
น้อมว่า จากนี้ไปกล่าวผมขอน้อมอาราธนาด้วยความเคารพที่ได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์ นะครับ จากพระเดชพระคุณท่านคุณพระวชิรปัญญากร นะครับ จะได้มีเมตตาเพื่อที่จะได้พิจารณาและชักผ้าป่า มีคำสำคัญอยู่สองคำก็คือการพิจารณา นะครับ พิจารณาในส่วนนี้ก็คือสมัยก่อนนั้นผ้าบางสุกุลบางสุกุละผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนศพนั้นก็นำมาจากในส่วนของ สรีระ การประกอบพิธีโดยกิริยาก็คือการชักผ้าป่า นะครับพระสงฆ์ในพิธีครับ ทุกท่านพร้อมน้อมประนมมือตั้งจิตตั้งใจพร้อมน้อมใจพร้อมกันครับ ทุกท่านเปล่งวาจา สาธุสามครั้งพร้อมกันครับสาธุสาธุสาธุประกาศเกียรติคุณนะครับสำหรับนักบุญทั้งหลาย